นี่นะผมจะเป็นเกาะตะเภาน้อยอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตที่เราจะลง การลงมา test หมายแล้วก็จะมีการจัดการแข่งขันที่เกาะตะเภาน้อย ตอนนี้เอกสารเราก็เดินเรื่องหมดแล้วคือเดินครบทุกอย่างแล้วนะครับทางเจ้าหน้าที่ก็อนุญาตให้เราลงมาสำรวจหมายแล้วก็ทำการสำรวจหมายทำการมา test หมายนะครับวันนี้ ก็จะมีทีมงานควบคู่ก็ทีมงานสถานีตกนักตกปลาแล้วก็พี่กล้านะครับผม แล้วก็มีพี่ๆพี่ๆทีมงานพี่เก่งพี่หมอนะครับผมก็มีหลายๆทีมงานที่เข้ามาช่วยกัน test หมายและโปรโมทงานนี้นะครับผมงานแข่งขัน พันวาฟิชชิ่งครั้งที่หนึ่งนะครับผม เดี๋ยวนี้เราก็อยู่ที่เกาะตะเภาน้อยเดี๋ยวเราเรามาดูนะครับว่าเกาะนี้จะมีตัวหรือเปล่าหินเยอะหรือเปล่า ตอนนี้นะเวลาเจ็ดโมงห้าสิบเมื่อกี้ก็ พยายาม นำเรือออกจากฝั่งนะครับเมื่อกี้ติดแห้งนิดนึง ก็ตอนนี้ก็ประสบความสำเร็จแล้วที่ก็เราออกมาได้แล้วก็นี่คือเป็นสภาพหมายโดยรวมนะครับนี่คือเกาะตะเภาน้อย เป็นไงบ้างพี่ครับหมายสวยไหมครับ
สวยนะครับ
สวยนะฮะ สวยไม่สวยไม่รู้ต้องลงไปดูใช่ไหมฮะ
แต่ตอนนี้ลมแรงเลย
ตอนนี้ก็ลมแรงใช้ได้เลยครับวันนี้น้ำแปดค่ำ น้ำแปดค่ำนะครับผม นี่ก็เป็นสภาพหมายโดยรวมครับก็มาดูกันว่า สามารถปักคันตรงไหนได้บ้างอะไรยังไงนะครับผมแต่ที่ผมดูแล้วก็คือน่าจะปักคันได้เกือบรอบเลยนะครับ งานแข่งขันครั้งนี้ก็จะเป็นไม่จำกัดประเภทคัน ไม่จำกัดประเภทกีฬานะผมทั้งเซิร์ฟ หน้าดิน เคโล cast ลอยสายได้ทุกประเภทนะครับผม เราจะชั่งน้ำหนักรวมปลามากกว่านะครับผม ก็ขอฝากผลก็ขอฝากงาน พันวาฟิชชิ่งครั้งที่หนึ่งด้วยนะครับผมกับนานาทุกท่านใครสนใจก็สามารถสมัครลงแข่งขันได้ เงินทุกส่วนเราจะไปบริจาคที่ มัสยิดนะครับผม นะครับสภาพหมายเป็นลักษณะแบบนี้ครับ เมื่อกี้เรามาจากทางหาง เราจะออกมาหัวนะครับ มีหลายเหลี่ยมให้เลือกนะครับผม ง่ายนี่ก็สวย นี่หน้านี้สวย อันนี้เป็นข้างข้างเกาะไม่ได้อะพี่ อ๋อ นี่ก็เป็นข้างเกาะอีกข้างเกาะหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมเกาะตะเภาน้อย ถ้าจะขึ้นมาต้องมีการได้รับอนุญาตจากทางเจ้าหน้าที่อยู่บนชายฝั่งนะครับ ของเกาะนี้ คือตอนนี้คือเรามีใบ ให้ใบอนุญาตขึ้นเกาะ สามารถมาเทสหมายขออนุญาตการแข่งขันเรียบร้อยแล้ว เป็นลายลักษณ์อักษรจากทาง เจ้าหน้าที่บนเกาะนะครับผม ยังไงก็ต้องฝากงานอีกรอบนะครับผม พันวาฟิชชิ่งครั้งที่หนึ่ง เรื่องกำหนดวันเวลา ค่าใช้จ่ายเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกรอบนะครับผม ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ที่นี้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับหมอครับ สวัสดีครับผมเพิ่งเจอครั้งแรกเนาะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs>
<laughs> วันนี้ทำมาอยู่ตั้งใดครับวันนี้
อ่ากะเพรากะเพราน้อยครับกะเพราน้อย
สวัสดีครับน้าปาน วันนี้เราทำอะไรที่นี่ครับ
วันนี้ขึ้นมาดู
พูดดังๆหน่อยครับ
ขึ้น มาเรียกว่าสำรวจเกาะครับผม
ครับผม
เอ่อเพื่อที่จะเตรียมเขาเรียกว่ากิจกรรมนะครับ เป็นการแข่งขันนะครับ ของรวมพลคนตกปลาภูเก็ตนะครับ เป็นแหลมพันวาฟิชชิ่งครั้งที่หนึ่งนะครับ ซึ่งวันนี้ก็มาเดินดูนะครับสภาพหมายนะครับ ว่ามีจุดไหนที่ลงได้บ้างยังไงนะครับ ก็เป็นการสำรวจเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดก็จะแจ้งให้อีกทีหนึ่งนะครับ
ไม่ย้ายย้ายบ้านกันนะพี่
นี่ไกด์เราขนไปกองไว้ตรงทิ้งไว้ตรงนู้น
เราต้องปูศาสตร์ก่อน จะเอาคันเบ็ดไปวาง
เอาไอ้พวกนั้นบอกไม่เมาอีก
พี่ไก่สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
วันนี้เราอยู่กันที่เกาะไหนเอ่ย
ตอนนี้อยู่เกาะตะเภาน้อยครับผม
เกาะตะเภาน้อยวันนี้เรามาในงานงานอะไรครับผม
อ่าวันนี้มา test test อ่า surf ชายฝั่งครับ
โอเค
ครับครับของชมรมของชมรมอ่าร้าน
บาร์หัวเรือ
เรือครับผม
ครับผมที่ว่าจะมีกิจกรรมการแข่งขัน
ครับผมในวันที่ สิบสอง
สิบสอง มกราครับ
มกราใช่
ครับผม
ก็ วันนี้ลองมา test ดูว่าจะมีตัวไหม แล้วก็มามาดู location ด้วยว่า บรรยากาศดีไหมอะไรดีไหม
ครับผมแล้วโดยรวมเป็นไงบ้างครับพี่ไก่
ก็โอเคนะแต่ ต้องดูตอนเย็นว่ามีผลยังไง
<laughs> โอเคครับ วันนี้เหยื่อเราใช้เป็นเป็นหมึกมีหมึกกล้วยนะครับแล้วก็ปลาเป่าร้าง วันนี้เรามา test หมายด้วยการใช้ หมึกกล้วยตลาดแล้วก็ปลาเป่าร้างตลาดนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับว่าวันนี้เป็นยังไง พี่ว่าเป็นไงบ้างพี่เมื่อกี้
ครับสองชุดแล้วครับ
ติดหินใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ผมครับหินด้านนี้
<laughs> ไอ้แจ็คเป็นไงบ้างพี่
ขาดขาดเหมือนกัน
แต่ปลาตอดนะเมื่อกี้เห็นปลาตอดแล้ว ลองลุ้นต่อไปนะครับผม
เหลือยัง เหลือหมด เอามา ใส่สามสิบเลย
นั่นเดี๋ยวต่อคันแดงแล้วนะ
โอ้ล่อเลยกูต่อ
ขึ้นเรือเขาแล้วไหมอ่ะ <laughs>
ก็ตกแล้วนะ
อะไรก็มีปลาอย่างเงี้ย
เออ เนี่ยเดี๋ยวเจ๊เอาใส่พันไว้ให้นะ
ใส่ไว้เลยเดี๋ยวกูตาม กิ๊บต้องถอนลูกหมุนแล้วนะ ต้านนะ
อ่ะ ไปอยู่คันนึงตกน้ำแล้ว
นี่คันกูมาทำเบ็ดได้ดอ
โอ้อยู่นี่ <laughs>
ไม่แต่มันตอดนะ
เออใช่เมื่อกี้เห็นอยู่แต่มันพาคันไปอยู่
โอ้ครับ
โอ้
จะดูน้ำเค็ม
ปลาช่อนไหม
ตอนนี้เราก็ย้ายมาอยู่ที่หัวแหลมนะครับ จากเราไปอยู่ที่ปลายแหลม หินจะยืดนิดนึงนะครับผมเกาะตะเภาเยอะน้อย นี่เราก็เปลี่ยนฝั่งมาเป็น ปลายแหลมนะครับ
หลุดแล้ว
ดูตัวพี่
กัด เดี๋ยวไปคว้างนู่นเลย
มาดูผลงานหน่อยครับผม อันนี้คือในงานเกมอะไรครับผม ไปโคจิกใช่ไหมครับ โอ้ ไซส์สวยๆเลยครับ สามตัว โอ้ โอเคครับผม ครับพี่อ๊อฟได้ไซส์ได้ปลาอะไรมาครับ
ครับ ธรรมะครับ
นี่ โอ้สวยครับเกมหน้าดินครับผม
ไม่ ไม่แห้วแล้วครับวันนี้
รอดเฮลนะครับวันนี้ หมดไปเยอะใช่ไหมครับ
เยอะครับตะกัวครับ
ตะกัวแล้ว โอเคครับลุ้นต่อไปครับ
เมื่อก่อนผมไม่กินเลยนะ
นะครับ บรรยากาศยาม
เป็นเด็กดีเลยนะไม่กินเหล้า
เย็นนะครับ
ปีนี้สายแข็งเลย
อะไรกินหอย หอยก็ไม่กินตอนนั้นนะเป็นเด็กดีกลัวเมีย
มีใครชวนมั้ง
ไม่ ไม่แกโทรมาบอกผมแล้วแกจะมา แต่ว่าพอ เมื่อเช้าอ่ะเมื่อวานอ่ะเดี๋ยวโทรมาบอกว่าตอนเย็นนั้นมาไม่มาโทรมาบอกว่า
นี่ครับผลงานครับ
เออหินคมมาก
เก๋า
ไม่หินแถวเนี้ยเหมือนไม่เคยโดนสายเอ็นเลยอ่ะ
ตะมะ เก๋าอีกตัวครับ
เคยเจอแม่งปึ๊กได้ปึ๊กได้ พี ห้า พี ห้ามัน
ใส่สวยๆเลยครับผม
ได้เลยอ่ะ
เนี่ยตัวเนี้ยตรงเนี้ยตัวเบลอเลยนะ
เอาไปเลยเอาไปเลย
เอาไปหมดเลยที่ร้านนี่แหละไว้ที่ร้านนี่แหละ
ได้ได้
พี่ถ่ายแบบนี้ไหม
ได้ครับได้ครับวันนี้ได้ครับ
หนูนะหนูไม่สวย
นู่นนู่นอีกตัวนึงตัวตัวนี้สำคัญมากเลยตัวนี้สำคัญมากเลยก็ผมได้ไง
นี่ตัว
เอายัง ไม่ต้องมาใช่ไหม
นี่ นี่
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of fur is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah, the whispers all around say she has a reputation. Don't believe it till I see it, so I want a demonstration. And I've always learned it better with a hands-on education. So I need a private session if you get what I am saying. And they say that she's not easy, no, she's really